ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง เมื่อรู้ความจริงว่าครอบครัวที่อยู่ด้วยกันมากว่า 20 ปี แท้จริงแล้วไม่ใช่ครอบครัวที่แท้จริงของพวกคุณ ชายหนุ่มคนนี้ pretend หรือว่าแสร้งนอนหลับอยู่นะครับ เพราะเขารู้ว่าพี่ชายเนี่ยกำลังจ้องเขาอยู่ พี่ชายเนี่ยหยิบ mechanical pencil นะครับ ดินสอกดขึ้นมาพร้อมที่จะหมายที่จะ kill น้องชายด้วยการใช้ดินสอกดแทงเข้าไปที่ตา แต่ไส้ดินสอก็หลุดไปเสียก่อน คือต้องขอเล่าก่อนนะฮะว่าก่อนหน้าเนี้ยพี่ชายกับน้องชายเนี่ยเขารักกันมาก เสร็จแล้วคืนหนึ่งเนี่ยเขาก็ออกไปนัดคุยกันข้างนอกบ้านนะครับ แต่ว่าพี่ชายเนี่ยดันโดน kidnap หรือว่าลักพาตัวโดยแก๊งมาเฟีย น้องชายที่เห็นเหตุการณ์นะครับพยายามจะวิ่งไล่ตามไปนะครับ scream กรีดร้องสุดเสียงนะครับ แต่ก็ช่วยพี่ชายไว้ได้ไม่ทัน แต่เขาจำ plate number หรือว่าป้ายทะเบียนได้ เลยรีบกลับไปบอกแม่ แต่ก็ดันเป็นลม pass out ไปซะก่อน ตื่นเช้ามานะครับ investigator นะครับตำรวจก็มาเต็มบ้านเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้ให้ปากคำกับคุณตำรวจไป แต่ความพีคคือพอผ่านไป 19 วันเนี่ย พี่ชายกลับมาบ้านเหมือนเดิมเป็นปกติ แถมพ่อกับแม่เนี่ยเปิดประตูต้อนรับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมพี่ชายเนี่ยบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย น้องชายเริ่มสงสัยแล้ว แต่ความพีคมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ น้องชายเนี่ยเขาดันสังเกตว่าพี่ชายเนี่ย have a limp แปลว่ามีอาการขาเป๋มาก่อน แต่ก่อนหน้าเนี้ยพี่อะขาเป๋ข้างซ้าย แต่เขาบอกว่าพี่ทำไมวันนี้พี่ขาเป๋ข้างขวา คือพอดูมาถึงตอนเนี้ยบอกเลยว่าขนลุกมาก พี่ชายก็ pretend นะครับแสร้งทำเป็นว่าไม่รู้เรื่องนะ เสร็จแล้วก็ change the subject นะครับ เปลี่ยนเรื่องบอกว่าขอไปทำงานก่อน เสร็จแล้วก็กลับไปกระเพกขาข้างเดิม จนเขาคิดว่าเออเขาคงตาฝาดไปเองแหละ แต่ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เริ่มสงสัยในตัวพี่ชายรวมไปถึงครอบครัวของเขา และคืนนั้นเองที่พี่ชายเอาดินสอกดมาจะแทงตาเขาเนี่ย ก็เพื่อที่จะเช็คว่าน้องชายเนี่ยหลับหรือยัง และเขาเองเนี่ยจะได้ออกจากบ้านไปอย่างลับๆ แต่หารู้ไหมว่าน้องชายเนี่ยแอบสะกดรอยตามเขาออกไป และทำให้เขาตกใจมากเพราะว่าจริง ๆ แล้วพี่ชายไม่ได้ขาเป๋ พี่ชายก็รีบจ้วงนะครับ เดินไปอย่างรวดเร็วนะครับ น้องชายเห็นพี่ชายเนี่ยรีบขึ้นแท็กซี่ไปนะครับ ก็เลย hail a cab นะครับโบกแท็กซี่ตามไป พอลงไปจากรถนะครับ พี่ชายก็มุ่งตรงไปที่ alley นะครับ ซอยแคบๆ ซอยหนึ่งพร้อมกับมีบอดี้การ์ดสองคนกำลังเดินเข้ามาทักทายเขาประหนึ่งว่าพี่ชายเนี่ยเป็นหัวหน้า แต่ทันใดนั้นเองก็มี cloth นะครับผ้าผืนหนึ่งนะครับมาปิดปากเขาไว้ และทำให้เขา pass out เป็นลมไป และนั่นคือพี่ชายของเขาเอง วันต่อมาเขาตื่นมาที่โต๊ะหนังสือตัวเดิมนะครับ คิดว่าตัวเองฝันร้าย แต่ก็ยังจำเรื่องราวทั้งหมดของเมื่อคืนได้ แต่พี่ชายดันตะโกนมาจากข้างหลังแล้วบอกว่า เป็นอะไรหรือเปล่าน้องชาย เราดูลนๆนะ แปลกๆ เขาเลยบอกว่าไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็รีบวิ่งหลบไปที่ห้องน้ำจนกว่าพี่ชายจะออกจากบ้านไปนะ แต่ความพีคคือ พอพี่ชายเขาออกจากบ้านไปเขาก็ต้องมาเจอกับไส้ดินสอกดที่เมื่อคืนพี่ชายเขาทำทิ้งไว้ เป็นหนังที่ plot twist นะครับหักมุมอันดับหนึ่งในใจของครูเลย ใครที่เคยดูแล้วนะครับ หรือมีเรื่องไหนแนะนำครูอีก เมนมาบอกกันหน่อย